แต่จริงๆนะตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีแบบความรู้สึกที่แบบจะแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกึ่งๆช่วงระยะเวลาท้ายๆแล้วที่แบบจะอยู่แบบใน BNK48 เพราะงั้นแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกว่าอยากเต็มที่กับทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ปันสิกรต้องพูด คนนี้ไม่พูดไม่ได้ ปันสิกรเนี่ยเป็นบุคคลที่จะตามทัน member มากก็แบบเอ้ย member คนนี้อ่ะตอนนี้เขามีอัปเดตเขาเรียกกันว่าใส่ใจเป็นคนที่ใส่ใจกับmember ทุกคนมากๆ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้ามานะ หนูขอจัดหน้ามาก่อน อย่าเพิ่งไม่ได้เขียนคิวไว้ อย่าเพิ่งหาย อย่าเพิ่งทักหนู อย่าเพิ่งทำเหมือนไม่เห็นหน้าหนูก่อน หนูขอจัดหน้ามาก่อน แปลงร่างอ้าวมิ หนูไลฟ์ อย่าเพิ่ง ไลฟ์ BNK48 มิ ได้ยินปะเนี่ย ไลฟ์ BNK48 ปกติแบบว่าพวกหนูจะไม่สามารถพูดว่าแบบ เฮ้ยกำลังทำงานอะไรอยู่ได้ใช่ไหมคะ เพราะงั้นหนูก็แบบยังไม่ชินในการที่สามารถพูดได้ว่า ฉันมีงานถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะบอกว่ามันดึก มันเช้า มันเช้ามาก มันเช้ามาก ทำยังไงฟิลเตอร์ถึงติด อยู่ดีๆก็ติด ก็เลยคิดว่า Official อาจจะซ่อมให้ อาจจะแบบ เอ๊ะ เด็กนี่บ่นไม่หยุดเลย เขาก็เลยซ่อมให้ เป็นไปได้ค่ะ เห็นแล้ว หนูเห็นโมบาย พี่เป้พี่น้ำหนึ่ง แล้วก็สิตาเต้นมิวจิกี้
อยากจะรู้ว่าที่เธอจะเป็นอย่างไร ไปมิสกี้ไปไป ข้างในวันเลย มาจูด มาจูด ดังดังอยากร้องดังดังเธอที่ไม่เบา
แล้วก็เห็นคลิป <laughs> ตอนเข้าวัดวันก่อนด้วย อ่ะ อย่างน่ารักเลย ใช่ <laughs> คึกมาก คึกมาก spoil ซิง 10ให้ฟังหน่อย หนูดีใจมากที่โมบายได้เป็น center เพราะว่ามันเป็น feeling ที่แบบ จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่า member ทุกคนอะสามารถแบบเป็น center ได้จริงๆนะ หนูรู้สึกว่าทุกคนมี potential แล้วก็มีความสามารถที่อยู่ในตัวเอง แต่ว่าด้วยความ 48 group มันเลยอาจจะทำให้ทุกคนไม่ได้แบบดึงความสามารถตรงนั้นออกมาใช้อย่างเต็มที่ แต่จริงๆแบบไทยแลนด์เนี่ยมันเป็นวงที่ทำให้พวกเราได้แบบดึงความสามารถของพวกเราออกมาใช้แบบเต็มที่ว่ามีอย่าพึ่ง <laughs> คุยเรื่องจริงจังอยู่ เอาน้องไปเก็บก่อน <laughs> ก็คือหนูกำลังจะพูดเรื่องจริงจัง แล้วแม่อุ้มกระต่ายมา ใช่เหรอ ใช่เวลาเปล่าไม่ได้เปล่าฮะโอ้ไม่ได้ เห็นไหมน้องฮัตชิวเลย น้องฮัตชิวเลย <laughs> อย่างนี้เลย แต่ไม่รู้ทุกคนจำ reaction หนูวันนั้นได้เปล่า คือมันไม่ใช่ reaction ที่มันอัดมานาน คือมันแบบว่ามาก่อนที่จะมีการประกาศให้แฟนคลับรู้อีก คือมัน real แบบ real มากๆนะ moment นั้นคือมัน real มากๆ ไม่ได้เป็นการแบบว่าประกาศแล้วก็มานั่งอ่านว่าแบบ reaction น้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันมาก่อนหน้านั้น แล้วแบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนถึงมองว่าสีหน้านั้นมันคือสีหน้าดีใจ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสีหน้านั้นมันคือสีหน้าดีใจ <laughs> ฮะ ได้เหรอ แต่ได้ก็ได้ คือมันไม่ใช่มีมมันคือ ฮะ มันคือความรู้สึกแบบหนูก็อธิบายออกมาไม่ถูก แต่มันไม่ได้ใช่อะไรอย่างนั้น เพราะว่าสี่ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเพลงนี้มันเหมาะกับ CGM48 มากกว่า จริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ ฮะ ทำไมถึงมาอยู่กับ BNK อะไรอย่างเงี้ย ไม่จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจ แต่ว่าอยากเห็น CGM48 เต้นเพลงนี้ ใช่ รู้สึกแบบว่าอยากให้แบบ CGM ได้เพลงนี้มาก ทีเนี้ยก็เลยบอกพี่ลีนาว่าแบบ เนี่ยอยากเห็น CGM เต้นเพลงนี้จังเลยนะอะไรอย่างเงี้ย พี่ลีนาก็เลยบอกอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันว่าพี่ลีนาบอกว่าอะไร เพราะงั้นหนูก็จะไปอยู่ CGM48 นะคะ แล้วหนูก็จะเอาเพลงนี้ไปให้ CGM48 เต้นด้วย <laughs> อะไรพี่เชอร์เลือกอะไร หนูไม่รู้ว่าพี่เชอร์แบบว่า น่าจะเดาๆได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเลยอาจจะเดาได้มาแล้วว่าแบบ เอ้ย อาจจะได้ แต่จริงๆนะตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีแบบความรู้สึกที่แบบจะแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะ จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ คือดีใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกึ่งๆช่วงระยะเวลาท้ายๆแล้วที่แบบจะอยู่แบบใน BNK48 เพราะงั้นแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกว่าอยากเต็มที่กับทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบรอฟังซิงเกิล10 เพราะว่าไม่รู้ว่าคนอื่นพูดไปหรือยังนะ แต่ว่าสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่ดี แล้วก็แบบเฮ้ยเออว่ะ ดีมากแบบสำหรับ Image BNK อยากแบบว่าอยากได้เห็น member เต้นกันอย่างเต็มที่อีกเยอะๆ หนูยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แบบไม่ค่อยรู้อะไรเลย เพราะว่าพอแบบเป็นช่วงโควิดใช่ไหม เราก็ไม่ค่อยได้มีแบบไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปเต้นกับ member บ่อยๆ ยังบอกว่าอีกนาน อีกนาน อีกนาน ยังมีแบบ member อีกหลายคนที่เราแบบอยากเห็นเขาแบบติดเซม อยากเห็นเขาเต้น อยากเห็นเขาร้องอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าแบบ CGM แบบ support พี่ลีนะอยู่ support พี่ลีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เอ้ย เขาเป็นคนที่เหมือนแบบยังไงดีอะ อยากเห็น member เติบโตขึ้นมาในแบบนี้นี่อะไรอย่างงี้นะ รู้สึกว่าแบบโมบายน่ารัก ก็หนูรู้สึกว่าเพลงนี้ดีดีมากแบบเหมาะกับโมบาย หนูว่าโมบายทำได้ เพราะว่าโมบายคือโมบาย the best จริงๆเราไม่ค่อยอยากให้ทุกคนใช้คำว่าแบบคนนี้คือ center ที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ว่ากับใครก็ตาม เพราะว่าไม่ต้องให้คนอื่นชมเราก็รู้ว่าแบบ member คนเนี้ยดีอะไรอย่างงี้ เราเล่นเราเล่นเราเล่น แต่มันก็เป็น feel ที่ทุกคนเขามีแบบความสามารถมีคุณค่าในตัวของเขาเอง เพราะงั้นอย่าแบบใช้คำพูดอย่างนั้นเป็นเชิงว่าแบบคนอื่นไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นแบบไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาแบบไม่ดีหรออะไรอย่างนั้นอะก็เลยรู้สึกอยากให้ทุกคนแบบว่าเหมือนแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ support ทุกคนแบบเท่ากันได้อะไรอย่างนั้น แต่ว่าเอาจริงๆไม่ว่าทุกคนจะแบบอยู่ตรงไหนอะมันก็ดีทั้งนั้นแหละ จริงๆแบบหมายถึงแบบเขาอะ มีความสามารถในตัวของเขาเพียงแค่ว่าเราจะสามารถรับรู้ถึง member คนนั้นได้หรือเปล่า เราจะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกถึงความตั้งใจของคนคนนั้นได้หรือเปล่า เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรัก support member หลายๆคนไปพร้อมกัน เพราะว่าหนูเองก็มี member คือถึงแม้หนูจะเป็น member เองนะ หนูก็อยาก support member ทุกคนแบบก็ตอนแรกคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย เราสามารถแบบไปทำงานเบื้องหลังได้ไหมอะไร เพราะว่าอยากแบบเป็นคน support member เองบ้างเงี้ย อยากแบบเป็นหนึ่งในคนที่สามารถ support ได้ เพราะว่าตอนนี้หนูอยู่ในฐานะ member ใช่ไหม แล้วแบบจะพูดอะไรออกมาทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบใช่สิ ก็เธอพูดได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็เลยแบบ เอ้ย ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันสามารถ grad แล้ว ฉันจะสามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำหรือเปล่านะ ว่าฉันจะแบบกลับไป support เขา กลับไป support วงไว้แบบฉันเคยอยู่อะไรเงี้ย support คนที่ฉันอยากจะ support แบบหลายๆคน member ทุกๆคนที่หนูแบบ รักแล้วก็เคารพเขา ที่เราแบบอยู่ด้วยกันตลอดมา หรือว่ารวมไปถึงฝั่ง CGM ด้วยเหมือนกันที่แบบอาจจะยังไม่เคยได้แบบรู้จักกัน อาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสแบบ เป็นส่วนหนึ่งของเขา แต่ว่าก็รู้สึกอยาก support ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย ไม่เป็นชีให้นี่น่ะ ไม่เอาไม่ เออ no โอ้ยตายแล้ว ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่น่าจะดูแลได้นะ ไม่น่าจะดูแลใครได้นะฮะ ไม่หนูรู้สึกว่ามาลิแบบมีความดีในแบบของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ฟังแล้ว โอ้โห หนูขายมาลิขนาดนั้นเดี๋ยวตีเลย บอกเลยว่าดีมาก แสงสีเสียง the best มาก ใช่ พี่ลีดาน่ารักมาก ยังจำได้เลยที่แบบเขาคุยถึงแบบ เออ ยังไม่ได้ดู คือจริงๆวันนี้กะจะไปดูค่ะ แต่ว่าวันนี้เพิ่ง เลิกงาน แล้วปรากฏว่าเวลามันทับซ้อนกันพอดี แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปอ่ะ ให้แจ้งก่อนล่วงหน้า แล้วด้วยความที่แบบเวลามันเทกันมันเลยแบบไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้า คือถ้าเกิดจะบึ่งไปก็คือใกล้จบ stage แล้วก็เลยไม่ได้ไปดูเลย เอ๊ะวันนี้หรือเปล่านะ ใช่วันนี้สิ แต่หนูแบบเอาจริงนะ อีกใจหนึ่งหนูก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เป็น BNK สักตอนได้ไหมเนี่ย อะไรอย่างนี้เหมือนกัน หนูเลยแบบนับถืออะปันสิกรต้องพูด คนนี้ไม่พูดไม่ได้ ปันสิกรเนี่ยเป็นบุคคลที่จะตามทัน member มากก็แบบเอ้ย member คนนี้อะตอนนี้เขามีอัปเดตเขาเรียกกันว่าใส่ใจ เป็นคนที่ใส่ใจแบบเออ member ทุกคนมากๆ ความปันสิกรนะเนาะปันก็จะแบบดูว่าเฮ้ย member ตอนนี้แบบเออทำอะไรอยู่แล้วแบบเอ้ยมีเรื่องแบบนี้นะแล้วเวลามาเจอกันปันเจอเฮ้ยเมื่อคืนเห็นนะเออวันนั้นเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยปันแบบเป็นบุคคลที่ดีเออใช่หนูจะเล่าอะไรหนูจำไม่ได้แล้วอะทำงานด้านการแสดงต่อไหมไม่ <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ หนูไม่เคยรู้สึกมั่นใจในการแสดงหนูเลยสักครั้งนะฮะแล้วก็อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบต้องการกำลังใจนะแต่มันเป็นแบบเฮ้ยเราสามารถทำได้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นเรื่องแบบการถามตัวเองเลยนะว่าแบบ ไม่ต้องให้คนอื่นแบบเธอทำได้อย่างเงี้ยแต่ฉันกำลังถามใจฉันอยู่ว่าฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวหนูเองเนี่ยสามารถเรียกว่าไงดีถ้าเกิดสามารถเชื่อใจตัวเองหรือว่าสามารถแบบ เฮ้ย believe in myself ได้อะหนูก็อาจจะอยากไปต่อ เออมันก็เลยแบบขอเวลาถามตัวเองก่อนแต่หนูอะตอนเนี้ยไม่ได้มั่นใจในเรื่องนี้เลย ทุกคนไม่ต้องแบบน้องทำได้ก็ได้แต่ว่าหนูอ่ะขอถามตัวหนูเองเถอะว่าหนูทำได้หรือเปล่า ไปเอามาจากไหนว่าแสดงดีมันเป็น feel เหมือนกับว่าสมมติเราทำงานชิ้นนึงแล้วเราไม่มั่นใจว่าแบบเราทำงานชิ้นนั้นออกมาได้ดีหรือเปล่างั้นอะแต่ทุกคนบอกว่าดีแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันยังไม่ขนาดนั้นเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มี plan จะทำงานในวงการต่อไหม คือทุกคนแบบว่ามักจะถามว่าเฮ้ยซิกแกแล้วซิกต้องมี plan แน่เลยเอาจริงๆนะหนู blank มาก เหมือนแบบตอนนี้ต้องการแค่สิ่งที่เรียกว่าอิสระในการพักผ่อนเพราะงั้นถ้าเกิดหนู grad แล้วหนูว่าหนูน่าจะแบบ ไม่ได้มีแบบอะไรที่อยากจะมาบอกทุกคนเป็นชิ้นเป็นอันว่าฉันจะเดินไปทางสายนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนว่า Sukida จะไม่มี MV เพราะว่ามันเป็นเพลงรองปกติเพลงรองอ่ะมันจะไม่มี MV เพราะงั้นทุกคนอย่าคาดหวัง ยังเต้นไม่ได้ <laughs> เต้นยากมากเต้นยากมาก Sukida อีกนิดนึงแล้วอ่ะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาติดมนพราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิตฮู้ไปแล้วสัทธาติยาปิตุสุกุมปสิทธิ์บ้า